เมื่อสังคมยุคดิจิทัล ที่สื่อและเทคโนโลยีมีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต การบริหารงานภาครัฐจำเป็นต้องพัฒนาไปสู่รูปแบบดิจิทัล ที่สอดคล้องกับการพัฒนาเทคโนโลยี พระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช 2565 เป็นกฎหมายที่กำหนดให้งานบริการภาครัฐ สามารถใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ โดยพระราชบัญญัติฉบับนี้บังคับใช้หน่วยงานราชการ ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และหน่วยงานอื่นของรัฐทุกหน่วย ซึ่งจะทำให้การติดต่อภายในหน่วยงาน ระหว่างหน่วยงาน เจ้าหน้าที่ และผู้ใช้บริการ มีความสะดวก ประหยัด รวดเร็ว ลดขั้นตอน และลดภาระเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน โดยถือว่าการติดต่อและการให้บริการต่างๆ จะต้องดำเนินการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหน่วยงานจะต้องติดต่อหรือออกเอกสารหลักฐาน โดยใช้ช่องทางอิเล็กทรอนิกส์เช่นเดียวกัน เว้นแต่ผู้ใช้บริการขอใช้วิธีการอื่น เมื่อผู้ใช้บริการนำสำเนาเอกสารหลักฐานต้นฉบับมาแสดงแล้ว หากหน่วยงานต้องการสำเนาเอกสารเพิ่ม จะต้องจัดทำสำเนาเอง โดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย กรณีที่กฎหมายและกฎระเบียบกำหนดต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร เจ้าหน้าที่รัฐก็สามารถใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เช่นกัน เมื่อผู้รับบริการยื่นบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อขอรับบริการ ให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานในการตรวจสอบความถูกต้องของบัตรกับสำนักทะเบียนกลาง โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ และสำนักทะเบียนกลาง ต้องแจ้งผลมายังหน่วยงานผู้อนุญาตทันที เมื่อมีการอนุญาตแล้ว หน่วยงานจะต้องเปิดเผยข้อมูลการอนุญาตผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ หากยังไม่มีช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ หน่วยงานต้องส่งข้อมูลให้ผู้ขอข้อมูลภายใน 3 วัน นับจากวันได้รับคำขอ โดยไม่เรียกเก็บค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ หน่วยงานต้องออกประกาศกำหนดวิธีการแสดงใบอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์สำหรับกรณีที่ผู้รับใบอนุญาตต้องแสดงใบอนุญาตไว้ในที่เปิดเผย เมื่อมีการกำหนดวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แล้ว หน่วยงานจะต้องกำหนดช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ในการติดต่อราชการสำหรับประชาชน และกำหนดระบบสำหรับการปฏิบัติงาน โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ของเจ้าหน้าที่ภายใน 90 วัน คำขอที่ผู้รับบริการส่งมาทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้ถือว่าหน่วยงานได้รับคำขอตามวันเวลาที่คำขอเข้าสู่ระบบนั้นแล้ว ในการตรวจสอบใบอนุญาตของเจ้าหน้าที่ ประชาชนสามารถแสดงภาพอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์แก่เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตรวจสอบได้ รวมทั้งหน่วยงานควรพัฒนาระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อรองรับการติดต่อภายในหน่วยงาน ระหว่างหน่วยงาน และการติดต่อกับประชาชนด้วย ทั้งหมดนี้จึงเป็นมิติใหม่ที่ภาครัฐจะได้ปรับตัวเพื่อก้าวเข้าสู่การปฏิบัติงาน และการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ที่ตอบโจทย์ตามความต้องการของประชาชนผู้รับบริการ และภาคส่วนต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง อันเป็นเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พุทธศักราช 2565